ลิซ่าสอนท่าผนึกกำลังเจนนี่โดนจับผิด ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับสี่สาว Blackpink ได้ไปออกรายการ The Late Late Show with James Corden นะครับ พอช่วงเข้าเบรกรายการนะครับก็มีการสัมภาษณ์สี่สาว Blackpink นะครับเจมส์คอร์เดนมีการยิงคำถามใส่ลิซ่า Blackpink ทันทีนะครับซึ่งปกติลิซ่าจะไม่ค่อยเป็นคนพูดเยอะเท่าไหร่นะแต่คราวนี้ลิซ่ากล้าขึ้น เธอตอบกลับแบบฉะฉานนะครับโดยเจมส์คอร์เดนเนี่ยได้ถามลิซ่าว่าก่อนขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะครับมีการปลุกขวัญให้กำลังใจเพื่อนๆสมาชิกในวงยังไงนะครับซึ่งลิซ่า Blackpink ได้ตอบกลับว่า พวกเราจะมีการทำ low five นะครับผนึกกำลังก่อนขึ้นเวทีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะ ซึ่งในรายการนะครับทุกคนก็พร้อมใจกันทำ low five ให้เจมส์คอร์เดนเห็นนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับในรายการสี่สาว Blackpink ก็ขึ้น stage โชว์เพลง Pretty Savage นะครับซึ่งพวกเธอทั้ง สี่ คนนะครับมาในลุคสุดอลังการเสื้อผ้าหน้าผมนี่เป๊ะกันทุกคนสวยงามมากๆ ทั้งงานนี้ก็มีท่าเต้นใหม่ๆให้เห็นนะดนตรีก็มันมากชุดก็สวยมาก แม้เวทีจะมืดไปนิดนะครับแต่ก็ไม่วายไม่วายนะครับมีชาวเน็ตจับผิดสังเกตว่าทำไมถุงเท้าของเจนนี่ Blackpink ขนาดเต้นบนเวทีได้มีการเปลี่ยนสีไปมาระหว่างขาวกับดำสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งหลายคนก็คงจะสังเกตเห็นเหมือนกันและก็ตั้งข้อสังเกตนะ เพื่อสรุปความสงสัยทั้งหมดนะครับ ล่าสุดนะครับตัวแทนของ วาย จี Entertainment ได้กล่าวว่าการแสดง Pretty Savage ใน The Late Late Show ในวันนี้นะครับ เป็นการถ่ายทำโดยตรงที่ไซต์คอนเสิร์ตของ The Show นั่นเอง คุณจะได้เห็นฉากหลังและเวทีที่แสดงสด แต่การแสดงในวันนี้นะครับเป็นเพียงวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่เหมือนกับบนเวทีคอนเสิร์ตทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่านี่แค่เพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจละวันจริงน่าจะเป๊ะกว่านี้นะก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยคงไม่มีการสลับสีแบบนี้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นไลฟ์นะ ทุกคนก็ได้เห็นพร้อมๆกันเหตุการณ์ก็จะเรียลไทม์ขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สรุปมาแบบนี้แล้วกันนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน